ฝนธนสุนทรมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วันหนึ่งพี่ที่รู้จักกันได้ชวนให้ไปไหว้สรีระของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโคสิตาราม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งพี่เขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก คุณฝนจึงยินดี ขอตามไปด้วย พอไปถึงวัดก็ขึ้นไปกราบสรีระของท่านที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ซึ่งนอนอยู่ในโลงแก้ว คุณฝนเล่าว่าพอก้มลงกราบท่านเท่านั้น ข้างในใจมันเกิดความปลื้มปิติดีใจมาก จนน้ำหูน้ำตาไหล ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ซึ่งคุณฝนก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ต่อมาก็ได้ไปกราบท่านอีกครั้ง ครั้งนี้ได้มีโอกาสขึ้นไปที่กุฏิของท่านพอขึ้นไปเห็นอัฐบริขารต่างๆของท่านแล้ว ก็ไปเห็นภาพใหญ่ที่ติดไว้ที่ผนัง เป็นรูปของหลวงพ่อกวย ถ่ายรูปกับสุนัขตัวหนึ่ง พอคุณฝนเห็นรูปนี้เท่านั้น ก็เกิดรู้สึกเสียวแปลบเข้าไปในหัวใจ เกิดความรู้สึกขึ้นว่า เธอคือหมาตัวนั้นที่นั่งหมอบอยู่ข้างๆหลวงพ่อกวย ทำไมเธอจึงเชื่ออย่างนั้นก็ไม่ทราบแต่ในจิตของเธอมันพูดขึ้นว่า ฉันคือหมาตัวนั้น มันเป็นความเชื่อมั่นที่คงสนิทใจเลย ต่อมาจึงทราบว่าเจ้าหมาตัวนั้นชื่อว่าเจ้าธง เป็นหมาตัวที่หลวงพ่อกวยท่านรักมาก เมื่อเธอหวนระลึกถึงวันแรกที่มากราบหลวงพ่อกวย วันที่เธอนั่งร้องไห้อย่างหนัก เธอรู้ทันทีว่านั่นคืออารมณ์ของหมาที่มันทั้งดีใจและตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกับเจ้าของที่ต้องจากกันไปนานแสนนาน เจ้าของอันเป็นที่รักยิ่งของมันนั่นเอง เมื่อสืบประวัติของเจ้าธงก็ได้พบว่ามันมีชีวิตอยู่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่คุณฝนธนสุนทรจะเกิด คุณฝนเกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็แสดงว่าเจ้าธงตายไปประมาณสองปี จึงได้กลับมาเกิดเป็นคน แถมยังเป็นคนสวยหน้าตาดี มีเสียงไพเราะจนเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ นั่นก็ย่อมแสดงว่าสุนัขก็มาเกิดเป็นคนได้ คนก็ไปเกิดเป็นสุนัขได้ แล้วทำไมคนจึงไปเกิดเป็นสุนัข ก็เพราะได้กระทำผิดในศีลข้อสามไม่สามารถอดทนต่ออารมณ์ของตัวเองได้ จึงไปมีกิ๊กมีกัก หลงไหลในกาม เมื่อทำผิดพลาดไปก็ต้องไปลงนรกก่อน จนกรรมเริ่มเบาบาง จึงได้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และส่วนมากเมื่อมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็มักจะยึดติดในภพชาติของตัวเอง ก็เลยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั้นๆ ซ้ำๆไปอีกหลายชาติ ถ้าโชคดีได้ไปเกิดอยู่ใกล้กับผู้ปฏิบัติธรรม ท่านก็จะช่วยสงเคราะห์บุญกุศลให้ จนสามารถกลับมาเกิดเป็นคน มีโอกาสทำบุญทำกุศล มีโอกาสปฏิบัติธรรม จนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ว่าแต่เราจะมีโอกาสโชคดีอย่างคุณฝนธนสุนทรที่ได้ไปเกิดอยู่ใกล้พระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอย่างหลวงพ่อกวยหรือไม่เท่านั้น คุณวิเศษอัศจรรย์ของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หนึ่ง เป็นผู้มีลาภ หลวงพ่อเป็นพระที่อุดมลาภ ท่านได้ปฏิบัติตนเหมือนพระเวสสันดร ปฏิบัติตนเหมือนพระศิวลีเถระ เหมือนพระสังกัจจาย ชอบทำทานเป็นที่สุด และยังได้ติดต่อกับพระศิวลีได้ แม้ที่กระถางธูปท่าน ท่านก็ทำธงพระศิวลี บูชาอยู่ ท่านสวดคาถาบูชาทุกวัน ทำให้ท่านเป็นพระที่อุดมลาภ มีคนมาขอหวยท่าน ท่านก็เห็นว่าพอมีโชคลาภ ท่านก็จะเขียนให้ตรงๆเลย กับคนใกล้ชิดกับท่าน ถ้าไปไหนด้วยกัน ถามท่านว่าเลขไหนดี ท่านจะบอกออกไปเลย แม้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านยังเขียนเลขไว้ในฝ่ามือ ถ้าใครมีโชคมีลาภมาเยี่ยมท่าน ท่านก็จะแบมือให้ดู แม้มรณภาพไปแล้ว ใครบูชารูปท่านอยู่ ขอโชคขอลาภจากท่าน ท่านให้ได้จะให้เลย มีคนถูกหวย เพราะบูชารูปท่านมีเป็นร้อยคน บางคนได้ส่งเงินมาทำบุญ มูลนิธิตกหนึ่งหมื่นบาท เพราะถูกหวยจากการขอพรท่าน มีคนถูกหวยกันมาก ชนิดไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ผมเคยไปวัด มีคนมาแก้บน ชื่อเรนู บ้านอยู่ทางวัดค้างคาว ถูกหวยติดต่อกัน สิบแปด งวด เกี่ยวกับการที่ท่านเป็นผู้อุดมด้วยลาภนี้ เมื่อมีคนบูชารูปท่าน จะปรากฏว่ามีความสุข ความเจริญ ซื้อง่ายขายคล่อง สมกับคำพรของท่านที่เคยให้แก่ศิษย์ไว้ คือ ขอให้อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา สอง เป็นผู้คงแก่เรียน หลวงพ่อเป็นพระที่ชอบศึกษาค้นคว้า เรียนมามากไม่ว่าตำรายา ตำรายัน คาถาอาคม เรียนมาแทบทุกบทแทบทุกยัน ปัจจุบันตำรายาของท่านที่ท่านเรียนเอาไว้ จดใส่สมุดเล่มหนาๆเอาไว้ ตกเกือบหนึ่งร้อยเล่ม ตำรายันต่างๆ มีเก็บไว้เป็นตู้ จดเองกับมือ คาถายาวๆท่องได้หมด เครื่องรางทำได้เกือบทุกชนิด ทำได้ขลังด้วย ไม่ว่าผลัดแหวนแขน ตะกรุด เชือก คาดเอว ผ้ายัน กุมารทอง รักยม วัตถุมงคลรุ่นแรกๆ ท่านทำเองกับมือด้วย เช่น พระหินแกะ กระเบื้องแกะ กุมารทอง กระดูกผีแกะ ท่านยังเคยทำ ตัวพอพาน ที่ทำจากก้านธูปพันด้วยสายสิญจน์ มอบให้ศิษย์ใกล้ชิด คือหมอเฉลียวเดชมา กับนายที ทำไว้ให้คนละตัว เมื่อหมอเฉลียวถามท่านว่า หลวงพ่อทำเป็น น่าจะทำออกมาแจก หลวงพ่อตอบว่า เอาไว้ให้หลวงตาเย็น เอาไว้สร้างโบสถ์มั่ง ไปทำสมดทุกอย่างได้อย่างไร หลวงพ่อยังสามารถทำเครื่องรางของขลังได้อัศจรรย์ คือสามารถเตือนภัยได้ สิ่งนั้นคือแหวนแขน สามารถเตือนภัย รัดแขนได้ ไม่ปรากฏมีมาก่อน สรุปได้คือหลวงพ่อเป็นพระที่ชอบศึกษาทางอาคมมาก ไม่ว่าวิชาทางตำรายา ตำรายัน อาคม ที่ปรากฏชื่อของครูบาอาจารย์ เจ้าของยัน เจ้าของอาคม ที่มีอยู่เป็นหลักฐานยืนยันได้ และเป็นที่รู้จัก คือหลวงพ่อโต วัดวิหารทอง หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงพ่อแบน วัดเดิมบาง หลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา หลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดน หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ เฉพาะที่เป็นยันต่างๆ กันภัย กันปืน ค้าขาย เมตตา กันกระทำ หายตัว กันยมทูต กันเพลี้ย กันนอน ยันปลุกให้ตื่น เฉพาะที่เป็นยันต่างๆที่หลวงพ่อเรียนมา มีหลายร้อยยัน ท่านได้เขียนผ้ายัน เอาไว้ยันละหนึ่งถึงสองผืน ได้ผ้ายันถึงหลายร้อยผืน แม้แต่อาคมแปลกๆท่านก็เรียนเอาไว้ ที่เด่นที่สุดคือ คนปวดหัวปวดท้อง ถ้าไปบอกท่าน ท่านจะเอามือบีบนิ้วโป้งท่าน ปรากฏว่าคนปวดหัวปวดท้อง หาย คนจะออกลูก จะให้สามีปวดแทน ท่านก็ทำได้ นับว่าหายาก แม้วิชาชั้นสูงสุด เช่น ผูกหุ่นพยนต์ เป็นสัตว์ต่างๆ เสกก้านกล้วยเป็นงูเขียว วิชาเสือสมิง วิชาแปลงร่างเป็นจระเข้ หลวงพ่อก็ทำได้ สาม เป็นผู้มีดวงจิตมหัศจรรย์ หลวงพ่อเป็นพระที่มีเมตตาต่อศิษย์ต่อคนทั่วไป เมื่อหลวงพ่อฝึกจิตจนได้หูทิพย์ตาทิพย์ เมื่อทราบว่าศิษย์หรือผู้เคารพนับถือตกทุกข์ได้ยาก เดือดร้อน ขอโชคขอลาภ เมื่อท่านทราบ ถ้าช่วยได้จะช่วยทันที ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ เรื่องไกลเรื่องใกล้ หรือเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยได้เลยไม่ลังเล ถ้าเป็นเรื่องดี เรื่องค้าเรื่องขาย ยิ่งชอบช่วย จิตของท่านกว้างไกลมาก แม้อยู่ต่างประเทศก็ช่วยได้ เคยมีศิษย์ของท่านไปรบที่ลาว ถูกล้อมอยู่ ท่านเคยถอดจิต เดินนำหน้าศิษย์ ฝ่าวงล้อมออกไปได้ เพียงแค่ร้องขอให้ท่านช่วย บางคนตัดรูปท่านในหนังสือเอาไปบูชา รูปไม่ได้ปลุกเสก ขอพรต่อท่าน ซื้อหวยถูกได้ บางคนได้ขอพรต่อรูปท่านในหนังสือยังถูกหวยได้ บางคนก็ไปสมัครงาน เข้ารับวุฒิปวส แต่ศิษย์ท่านจบวุฒิปวช คือวุฒิต่ำกว่า ได้บอกเล่าท่าน ปรากฏว่าเขารับ ซึ่งแปลกมากๆ ทั้งที่วุฒิปวส ก็มีตัวให้เลือก เรื่องจิตของท่านที่เมตตาศิษย์และคนทั่วไปนี้ เมื่อท่านสร้างวัตถุมงคล ท่านจึงไม่มีข้อห้าม ไม่ว่าคนคนนั้นจะดีหรือบ้า จะประกอบอาชีพอะไร ก็บูชาของท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ดารา หญิงบาร์ หมอนวด หรือโสเภณี ใช้ได้หมด ผู้ชายจะเป็นเสือเป็นโจร หรือเป็นพวกรถไฟ รถเมล์ ลิเกตำรวจ ก็ใช้ได้ เพราะจะทำให้ผู้นั้นได้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีขึ้น ในเวลาต่อมา สรุปคือ หลวงพ่อเป็นผู้มีลาภมาก มีวิชาดี มีเครื่องรางดี มีจิตดี น้อมกราบครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมบทความนี้ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ